พี่หมีสวัสดีครับก่อนรับชมวิดีโอรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ สิ่งของของเรามีเยอะมากไม่ทราบว่าคุณนายท่านอยากได้สมบัติหายากแบบไหนหรือขอรับ บอกความจริงก็ได้ข้าเป็นราชครูของแคว้นหนานเยของที่ตามหาต่างเป็นของที่มีค่ามากทั้งนั้น ของที่ท่านต้องการตามหาคือ ไข่มุกมังกรคะนองน้ำ ไข่มุกมังกรคะนองน้ำหรอ นั่นเป็นสมบัติเมืองของแคว้นหนานเยไม่ใช่หรือ ร้านเนี้ยมีขายหรือไม่ขอโทษด้วยจริงๆขอรับนายท่านของที่พวกเราไม่มีสมบัติชื่อว่าไข่มุกมังกรคะนองน้ำ ท่านจะดูของอย่างอื่นหรือไม่ขอรับ ไม่ละขอรับท่านเดินทางดีๆล่ะ คนนี้แปลกจริงๆ ของที่คล้ายกับไข่มุกสลับวิญญาณ ข้ายังคิดว่าไข่มุกสลับวิญญาณเป็นมรดกตกทอดของเผ่าจิ้งจอกของพวกเราเสียอีก ไข่มุกสลับวิญญาณเป็นมรดกตกทอดของเผ่าจิ้งจอกของพวกเจ้าจริงๆนั่นแหละ แต่ว่าความลึกลับในสมัยโบราณแค่ตามหาวิธีก็จะสามารถคัดลอกได้ ของล้มเหลวก็มีพลังงานผสมแบบนี้ของที่ทำสำเร็จไม่รู้ว่าจะโดดเด่นแค่ไหน ข้าคิดว่าคงจะสามารถใส่พลังวิญญาณของแคว้นหนานเยทั้งแคว้นได้เลยล่ะ ฮ่องเต้เฉินเพิ่งจะบอกว่าวัตถุดิบที่ทำไข่มุกมังกรคะนองน้ำอยู่ที่แคว้นหนานเยของข้าไม่ทราบว่าอยู่ที่ใดกันในป่าพิษกู้ ป่าพิษกู้หรอป่าพิษกู้หรอ ป่าพิษกู้มีสิ่งมีพิษหลายชนิดอยู่อันตรายยิ่งนักไม่ทราบว่าฮ่องเต้เฉินต้องการวัตถุดิบอะไรกันแน่ ซากร้าย นั่นก็คือสิ่งที่สามารถฆ่าจิตวิญญาณของสัตว์วิญญาณหลังความตายได้ ท่านหน้าบึ้งจะไปที่อันตรายแบบนั้นได้น่ะหรือ ไม่ต้องห่วงข้าไม่เป็นไรหรอก ข้าเข้าใจแล้วถึงป่าพิษกู้จะอันตรายแต่พูดถึงแล้วฮ่องเต้เฉินก็คงสามารถควบคุมมันได้ อาจจะต้องขอโทษก่อนครับตอนนี้ในร่างกายของข้าก็มีพิษกู้เกรงว่า ถ้ามึงถอนพิษอย่างหนึ่งตอนนี้โดนพิษอีกแล้วหรือเทพนักรบถูกวางยาพิษข้ามอบฉายานี้ให้ท่านดีหรือไม่ไม่จำเป็นหรอก รู้แล้วล่ะ ข้าจะให้สัตว์วิญญาณแก้พิษให้ท่าน ข้าขอตัวละ ราชินีเดินทางกลับดีๆนะเพคะ ขอพระทัยในความช่วยเหลือของราชินีพะยะค่ะ เช่นกัน ขอให้ร่วมมือกันอย่างราบรื่น ท่านหน้าบึ้ง อืม ไม่เจอกันช่วงหนึ่ง ข้าวันนับวัน ท่านยิ่งดูสง่างามขึ้นเรื่อยๆแล้ว ชิงซี ข้ามีเรื่องจะปรึกษากับเจ้า เรื่องอะไรหรือ ย้ายไปอยู่ในวังกับข้าเถอะนะ นายท่าน นายท่าน อยู่กับท่าน เออ เรื่องอะไรหรือ เมื่อกี้มีคนหนึ่งเรียกตัวเองว่าราชครูของแคว้นหนานเย มาที่ร้านของเราเพื่อตามหาของเกี่ยวกับไข่มุกมังกรคะนองน้ำขอรับ ไข่มุกมังกรคะนองน้ำเหรอ ท่านหน้าบึ้ง ข้าไม่ไปอยู่วังกับท่านแล้ว ชิงซี เรื่องไข่มุกมังกรคะนองน้ำหายไป น่าจะมีแค่ราชินี และพวกเราที่รู้ ถึงยังไม่แน่ใจว่าคนนั้นเป็นราชครูจริงๆหรือไม่ แต่ข้าคิดว่าเรื่องไข่มุกมังกรคะนองน้ำถูกขโมยไป บางทีอาจจะเกี่ยวข้องกับคนในวังก็ได้ ในวังมีหลายสิ่งที่ไม่เป็นความจริง ไม่เหมาะที่จะสืบหาข่าว ข้าอยู่ในเมืองนี้ถึงจะสืบหาข่าวต่อไปได้ ข้าคิดว่าราชครูของนานเยผู้นี้ต้องมาที่หอประมูลอีกแน่ ตอนนั้นข้าจะต้องคิดหาทางสืบข่าวใหม่จากปากเขา ถ้าจะคิดเช่นนี้ เมื่อก่อนตอนที่ข้าเจอกับป่ายหมูเย ไม่คิดเลยว่าเขาจะสามารถหลอกล่อมังกรคะนองน้ำ สัตว์อสูรป้องกันแคว้นมาจากการฆ่าได้ เรื่องนี้มันแปลกจริงๆ สงสัยจะต้องเกี่ยวกับราชครูผู้นี้แน่ คนผู้นี้ไม่ธรรมดา ชิงซี หืม ข้าตัดสินใจย้ายออกมาจากวังแล้ว ว่าไงนะ ข้าได้ยินมาว่าราชครูแคว้นหนานเยมีชื่อเสียงในเรื่องยาพิษมาหลายชั่วรุ่น ทั้งชีวิตของพวกเขาได้สืบทอดการสั่งสอนฮ่องเต้ให้ใช้ยาพิษกู้เป็นหลักเป็นมรดกตกทอดอย่างถาวร หากเรื่องทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับราชครูของแคว้นผู้นั้นจริงๆ ถ้าเช่นนั้นคนนั้นจะต้องอันตรายมากแน่ ท่านหน้าบึ้ง เอาเถอะข้าจะไปจัดการให้ท่านก็แล้วกัน ชิงซี ท่านบอกว่าจะปกป้องข้าไม่ใช่หรือ?